อันนี้ก็จะเป็นอ่า ตำหนักพระสุพรรณกัลยานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ขอพรสักการะกันก่อนปะ
หอนี่เลยหอนี่
หอนี่นี่นะคะ
ปิดประตูนะเข้าได้เหรอ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้สักการะนะคะตำหนัก พระสุพรรณกัลยากันนะคะ มาไหนคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็จะมีคำนี้เดี๋ยวให้อ่านคำนี้นะคะ โอ้แผ่นโอ้ผืนแผ่นดินเป็นพยานให้ลูกหลานเป็น โอ้ผืนแผ่นดินเป็นพยานให้ลูกหลานแห่งไทยจงจำมั่นสืบตำนานคนดีวีรสตรีรือนามสราชีพ พระชนเพื่อสยามธำรง งามพิษ งามพันสุพรรณกัลยา ขออนุญาตนะเจ้าค่ะพระพระแม่เจ้าค่ะ ปิดแอร์เปิดแอร์ไว้เพราะว่า
หลังจะมา
เดี๋ยวไป